คลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิวนะครับล้อเดิมยางเดิมกับล้อใหม่ยางใหม่นะครับล้อเดิมที่เราใช้ตอนนี้นะครับผมก็คือ mag ติดรถมาคือขอบ 12 นะครับยาง 145 นะครับ 70 R12 นะครับระยะทางที่ทำได้ณตอนนี้ครับผมนะครับผมเติมชาร์จเต็ม 100% นะครับออกจากบ้านไปส่งลูกแล้วก็กลับมาที่บ้านนะครับระยะทางโดยประมาณนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 19 จุดแบตเตอรี่นะครับใช้ไปนะครับคงเหลือ 93% เหลือระยะทาง 279 นะครับอันนี้คือตอนถึงที่หน้าบ้านนะครับผมนะครับนี่นะครับผม 19.9 นะครับแบตเตอรี่คงเหลือ 93% ระยะทาง 279 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าพอเราเปลี่ยนเป็น mag ขอบ 14 นะครับยาง 165/60 นะครับอัตราระยะทางจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับแบตเตอรี่จะคงเหลือขนาดไหนไว้ติดตามกันนะครับดูกันนะครับว่าจากบ้านนะครับไปโรงเรียนจากโรงเรียนกลับมาที่บ้านตรงนี้จะเหลือ 93% ไหมกับขอบล้อ mag ตัวใหม่นะครับที่อยู่ที่ขอบ 14 นะครับ ประมาณนี้ 35 นะครับผม ทางด้านซ้าย GPS ก็อยู่ที่ประมาณ 35 นะครับก็คือ GPS นะครับกับหน้าจอนะครับ เท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะแต่ของเดิมนะครับสมมุติบนรถ 40 นะครับ GPS จะเหลือแค่ประมาณ 37 ครับผมจะหายไป 3 กิโลครับผมส่งลูกเสร็จแล้วครับกำลังกลับนะครับผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมตอนจบกันนะครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับนะฮะก็ระยะทางนะครับที่วิ่งไปนะครับทั้งหมดครับผมนะครับมันต้องประมาณ 19.9 นะครับตอนนี้หายไปเกือบกิโลหนึ่งครับผมนะครับส่วนพลังงานนะครับ 93% นะครับ 93% ก็ เรียกว่าเท่าเดิมดีกว่าสำหรับพลังงานครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงหน้าบ้านครับว่าจะจบที่เท่าไหร่ครับผม โอเคตรงนี้นะครับก็มาถึงที่หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระยะทางนะครับจบที่ 18.9 ครับเท่ากับว่าหายไปประมาณ 1 กิโลครับผมนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ 93% 279 ครับผมนะครับซึ่ง 279 277 ผมถือว่าพอๆกันครับไม่ได้แตกต่างกันมากครับผมนะครับอันนี้คือลองสรุปกันนะครับว่าสรุปแล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมขอบคุณครับ